สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะไปฟูจิซังกันนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีซากุระนะคะ
ในชีวิตของคนเราจะมีโอกาสสักกี่ครั้งที่ได้ไปใช้ชีวิตในต่างประเทศ และได้ออกไปเที่ยวพร้อมกันกับการใช้ชีวิต สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อบีเป็นคนไทยที่อยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ เมื่อพูดถึงญี่ปุ่น หลายคนก็คงจะนึกถึงภูเขาไฟฟูจิกันใช่ไหมคะ จริงๆ เรามีโอกาสไปฟูจิหลายครั้งมากละ แต่มันจะดีแค่ไหนล่ะคะทุกคนที่เราได้ดูซากุระไปพร้อมกับวิวภูเขาไฟฟูจิ
The only one this town has found for me.
เขาว่ากันว่าฟูจิซังเนี่ยขี้อายมาก เราเองซึ่งไปมาหลายครั้งแล้วนะคะ ก็มีครั้งที่ได้เจอกับครั้งที่ต้องผิดหวังกลับไป ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งที่เราได้เห็นแค่ฐานของภูเขาไฟฟูจิ ก็อย่างว่าแหละนะทุกคน ชีวิตคนเรามันจะสมหวังทุกครั้งก็ไม่ได้
We used to have each other's playlists. No, no. Used to be each other's best friends. Yeah. And now we go our separate pathways, but your heart's still in mine.
ตอนนี้เราอยู่ที่แม่น้ำยามานากะนะคะไม่ค่อยมีคนเลยอาจจะเพราะมาตอนเย็นไปหรือเปล่า แล้วก็มองเห็นฟูจิซังแค่ฐานนะคะ เราไม่เห็นยอดเลยเดี๋ยวจะให้ดูนั่นนะทุกคนเห็นฟูจิซังปะ เห็นแค่ฐานนะคะ ยอดเมฆบังหมดเลย หนาวมากทุกคน ตอนแรกเราดูพยากรณ์อากาศมาบอกว่าวันนี้แดดออกไม่หนาว แต่พอมาจริงๆหนาวมาก
Did you fall a long way down?
You're the only one this town has found for me.
อากาศ 8 องศา
You got something I can't afford to lose. I'm running over under sky blue. You pull me closer and meet my view, my view. There's no one like you. Yeah. There's no one like you. Baby, love you.
ทุกคนละนั่นไงฟูจิซัง ที่โผล่มาให้เราเห็นแค่ฐานนะคะ ตอนวันนี้ฟูจิซังขี้อายก็เลย เราได้เห็นแค่นี้นะทุกคน
สำหรับเราเราว่านะ หนึ่งในข้อดีของการได้ไปใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศเนี่ย ก็คือการที่เราได้ท่องเที่ยว ได้ออกไปเจอโลกที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนหน้านี้อยู่ตลอดเวลา แต่อย่างที่หลายคนพูดนั่นแหละค่ะ ว่าการมาใช้ชีวิตกับการมาเที่ยวเมืองนอกอ่ะมันต่างกัน บางครั้งพอเราอยู่ไปนานๆ ความรู้สึกมันก็ไม่ได้สนุกเหมือนตอนที่เรามาเที่ยวใหม่ๆแล้ว แต่ถามว่าเราจะหยุดเดินทางหยุดเที่ยวไหม ก็ไม่อยู่ดีอะทุกคน ยังมีอีกหลายที่ที่อยากจะไป หลายที่ที่ประทับใจแล้วก็อยากกลับไปอีกครั้ง ยังไงก็ฝากทุกคนกดติดตามเราไว้ด้วยนะคะ เราจะได้ออกเดินทางไปพร้อมๆกันเลย
วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน ไว้กลับมาเจอกันคลิปหน้า อาริกาโตโกไซมา